สบายดีมันอีกว่าพอก็่อยเนาะปูเปย์ในสองปูเปย์เป็นมันนิสัยคือเก่านะพีนะ่น้องอากาศมาพอกันมันอีกอากาคือเก่าสิทธิภาทุกคนมาเห็ดยังกินคือเก่าเนาะสำหรับข้าวสิบม,มื้อนี้ข้าวปสิทธิามาเห็ดอันไอติมนะพีนะ่น้องไอติมหรือว่าไอสกีมนะคะใอยก็ได้อันนี้มากเนาะใส่ถั่วเนาะถั่วเรือเห็ดอัน เป็นกระโตมัดเหมือนแล้วเนาะตัวดาเนาะเนาะแล้วก็นี่กะมะข่าโพดซื้อมาพักหนึ่งเนาะสีเฮดอันได้ตีมกระโพดกับตัวดาเนาะมาเบิ่งข้องข้าวเชืสายนิดพี่น้อยมีน้ำตาลเนาะพี่น้องน้ำตาลมะฝาวน้ำตาลน้ำตาลทรายกะทิเนาะพี่น้องแบกกระโพดอันนี้ประมาณ ชองบ่วงเนาะแล้วอันเขาว่านะแล้วกันท้าเฮ็ดร้ายเฮาก็ใส่ายแล้วแต่เนาะอันแป้งกระโปรงใช้แฮมันเหนียวซื่อๆเนาะพี่น้องแบบให้มันข้นแบบมันซื่อๆเนาะถ้าเฮาบ่ใส่มันก็สิบ่ข้นเนาะก็แล้วแต่ผู้มักผูนเลยใส่ก็บ่ต้องใส่แต่อันนี้ก็คือเนียเเห็ดไดงตีมเนาะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เห็ดไดงตีมประมาณนี้่นะพี่น้องหาซื้อในราคา20บาทเนาะ ของงานเห็ุจะไม่จำนี่เนาะย้อนไปเพีพาะห <c oughs> อบผ้าเขาจะพาไปเห็ดไปเบิ่งวิธีเห็ดกันเลยนะพี่น้องเนาะก็ไปกลับมาไปเบิ่งวิธีเห็ดกันเลยพี่นะเอาล่ะพี่น้องอันดับแรกเอากะสีมาตมเถอะดำเลยนะพี่น้องเนะเาะอันนี้เถอะดำหอบมาไว้แล้วเนาะเหาก็สีตมเลย ต้มเอานามมันเนาะ่ห้องนามมันบดตรงถีบเนาะแล้วก็ต้มให้มันซุกเนระดองพอกระจายเส็จแล้พี่มอก็ะองอันสร้างมาแล้วคอยกระีเห็ดนนำหวานนาำเนาะมันเดือดเลเาตาิต้ไว้จนนั่นอะไรไม่นจนมันสุกกนเลยพี่น้อง เดีย๋ยวเขากลับมาเบิ่งกันเนาะไปเบิง่งส่วนมะกะพลเขาก,าก็สืบมะกพลตบมาเลยพี่น้องคอยสืบมะกะพลตบมา,ขาเขาก็เลยเขาก็เลยบ่อไปเลยตบไปเลยนะเนะาะเขาก็ชิมผาพานพี่น้องพานหินตอนนิดหน่อยพานแบบนี้นะแบบนี้เนาะ แบบนี้เด้ออุ๊ยได้เห็ดต่อหน,น่อยก็แห้งดีแล้วพี่น้องจังสีแดงใส่ได้ลายคข้าวพิมพ์ลายก็สีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะกับพานแบบนี้นะพี่น้องที่เห็ดหนะกับแบบนี้โอ้ อ่หละพี่น้องอันนี้ฮอปก็ขึ้นซีซูกันแหละตัว,วดำคอยกระดาบเบิองมันสุกแบบไรค่ะก็เจับเบิกนะพี่น้องมอันนันอ่อนจระเมียนมันกระโอ่อนไปนะพี่น้องอ่ามันอ่อนๆจต่สีหักได้แล้วนะพี่น้องคอยกับซีตักมาไว้กับอันก,กรดดนะโพดเลยเนาะส่วนทติคอยเชดอันนั้นไอติมอตคอยกับซนะีตักมาไว้กั็กระโพดเนาะเแล้วฮอปซีไซด้วยเนาะเนาะ กระ้องสีใส่เป็นอันนั้น,นมันยังไงมันก็แบน,น,น,นี้เอาก็ซ้อนตากออกมาใบเดี้เนาะอันหลายโปรดกระปุกซีดของวานน้ำต้นมันตากก็ได้ก็ะปุกตกตัดก็กกดได้ไปดอกประมาณนี้เนาะใไปบรรจงไ,ได้ ออกมาหนีแล้วเห็นเนาะต้มตากระไดกับอะไรยังเดี๋ยวคอชิตักหนักมันออกเครื่องซมาคือคลอ,องหวานน้ำเนาะต้นแบบแล้วก็ป้าไว้ในหม้อเพื่อเห็ดไอจิมเลยเนาะเดี๋ย่าตามาเบิ่งกันใหม่เนาะอร่าพี่น้องต่อไปขือิ่ะสิต้ามาเห็ดอันนี้เลยเนะแล้วก็ปลาหนักมันไว้นี่ น้ำที่เ้าต้มอันต้มถั่วดำเนาะมีกระ่วดดำด้ื่มาพี่น้องผมเม็นตอนนั้นเด้อเอาเขาไปต้องอยากล้างเนาะอัน,น,นแรกแรกห้ากระเปิดหม้อเนาะให้นาดมันเดือดดังแล้วก็จะซีไซนั้นตาลมะข่า,ออาวลงไปเล,เลยนะ่นี่ะเป็นนั้นตาลมะข่า,ออาว มันตันลงมาลงไปเลยใต่ประมาณน,นี่แหละเนาะมันสองบวงถาะมันนะคนเนีมันละลายแล้วก็จะเอาจองไงคน วนหน่งน้ำตาลอันเฝ้า,าละลายได้เนาะยีนละลายาละลายเลยเอากัใส่ชีดหมวกกันใส่น้ำตาลน,นะพี่น้อง ้ำตาลทรายจะสองบวงเอาไปได้มักวานก็ใส่ละลายสามบวงได้มักวานก็ใส่ละลายนี่เนาะนี่น้ำนแปลเราคว้าวเอาก็ใสอันนี้เ้าก็ใส่เนาะตก็เปิดหม้ออีกเท่อนึงเนาะว่ามันจะเปิดกับฟอยลไไ์แบบนี้เลยเนาะ อข้าวก็ะชิมใสัอันหนามกะทิน้ะพี่น้องก็เอาอะไรพี่น้องพี่เฮดยายก็ใส่าลอัน,นก็ใส่ประมาณตรงนึงนี่และหนามกะทิลงไปล้วก็คน เรื่องคอนซีไสน้นมัน,นี่ต้องไปอีกน้ำกรดาอย่ามันหวานปวดเนาะใส่น้ำกรดาลงไปคนเนี่ยมาเขากันแล้วก็ใส่แป้ขงขขาโพดด้วยเนอะชิบแป้ขงขขาโพดแป้ขงขขาโพดเนาะ แต่เขาบอกประมาณช่องบวงเดี่ยพี่น้องช่องบวงตากรีนใส่ให้มันแบบให้อันนี้เฮามันแข็งเนาะมันกล่ำเลยสินะให้มันเป็นไอจินแบบเหนียวๆให้มันกล่ำเหนียวๆเลยสินะ ก้อนเนาะก้อน้แปลงแตกเด้หรอก้อน้แปลงแตกแป็งก็อเป็นก้อนซัมพน้อง ให้แปลงละลายแปลงแตกขอตัดเป็น,ปนก,ปปก่อนสัมเอาอันนี้มาหับเบาไอแปลงเขาโพูดละลายนี่น้องนี่ตัดเป็นแยกปิดก่อน เดี๋ยวขอ็ดให้เปลงมันไปละลายกันได้พี่น้องด้วยแป๊บหนึ่งคนไปเรื่อยๆกนให้มันละลายเนาะแต่ว่าขอยห่อรูปขอยืมเบิ่งขอยห่ออมาดโดนนะดื่ามันต้องแข่งขอยงามคนให้มันละลายเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันใหม่นะพี่น้องตอนมันละลายแล้วเด้อละพี่น้อง บอกเลยว่าการคนแป้งเขาโอดให้มันละลายนี่เบิ้มแบบอยากแห้งน้อยๆจะเปิดตักใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเรียบร้อยอะไรด้วยพี่น้องห้ากับปิดหม้อเนาะปิดหม้อแล้วก็ป้าให้มันเย็นก่อนเนาะจังมาหายเอาเขาตู้เย็นกันเนาะแล้วข็จะเอาใส่อันนี้ไว้ก่อนเนาะทางกันก่อน มราจังมาหายกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวกลับมาเบ่งกันแล้วพี่น้งนะองละอาละพี่น้องสำหรับอันนี้เคาก็เช่กะปุลนั่พี่น้องละเฮ้กะปุลเฮคือกาน์ะพี่น้อง,นะนนงแต่ว่ากะนนปุเต้อใส่น้ำเปล่านั่พี่น้องลนะน้ำ ตัวดำแตัวดำเขามาใส่น้ำตัวดำเนาะเฮ็ดสูตรต่อพี่น้องเอาแบบเอาน้ำตาลปิดลงไปในเตาเนาะโอแเคน้ำตาลบกขาวเดือดแล้วค่ะน้ำตาลขาวลงไปเดือดเดือดนะขาวลงไปเลยสูตรเตาเลยเนาะคนน้ำตาลละลาย ใหก็องยอนคนตัวดำเมื่อกี้เน่อยน่คนเป็นน้ำตาละละลายหน่อน่ะ,นะ ประมาณนี <esi> ้เนาะตาละลายข้าก็ใส่เป็นตาลงความละลายข้าก็ใส่น้ำตาลใายลงไปเพื่อความหวานนะคะประมาณสามบวงที่เราเนาะในหมากหวานใส่ละลายคนตาละลายใส่น้ำกะทิลงไปเนาะกะทิ ไปกะเอาแล้วพี่น้งองบอกว่ถือเครื่องหนึ่งของอ่ะน้อกี้วน,น้อเครื่องหนึ่งคือเรื่องกี่กะแป้งเขาโปดเนาะมันไปนน้ำแล้วะะลพี่น้าานนองแป้ง <c oughs> เาขาโปด,ดกระสารแล้พี่น้องกระไรชนะบัดนี้เมื่อกี้นี่เอาใจเป็นนีดเนาะจีสลัดตะรุนกระบอกแล้พี่น้อง นี่ก็ละลายชน,นะเอาแล้วค่ะมันละลายไวเนาะคต้านาย,ยัางวะเอาเทลงไปเลยกล่นไปเนาะอย่ามติดหมอกระชิบบ้าน,น,นหน,านีแน้วพี่เนาะเยอะเต่อันนั้นเข้าใส่น้ำตัวดำอันนี้เข้าใช้น้ำเปล่าเล้วพี่น้องเนานะเป็นลั็ษเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็คนให้มันน้ำตาลละลายให้มันอันก่อน แล้วก็ถิ่มไว้ให้มันเย็นนะพี่น้องจังคอยหายใส่พิมพ์แล้วก็เอาข้าตุ๋นน้อพี่น้องแต่สิประมาณนี้เนาะวิธีเฮ็ดเดี่ยวข้าจังมาเบิ่งตอนเทาหายแล้วเอาข้าตุ๋นแล้วก็ตอนมันแข็งมันจะออกมาเป็นแบบไรนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันมันเป็นได้เลยแล,แล้วพี่น้องโอ้พ่อ ไอ้ตรีมไอ้ตรีมค่อยเร็วแล้วเนาะเฮาก็สิมาหายเราเหมอนกันเนาะอันนี้ก็คือตัวดำนี่น้องเนาะส่วนอะันนี้ก็คือตัวหัวสิระมาณนเดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยสีเดทขายบึงใกล้ๆกันเนาะกะง่ายเลยพี่น้องแล้วเราก็เอาันนี้มาทาั้งเห็ดไอ้ตรีเนาะว่าเมนฟิล์มฟิล์ม tìm thì đây tìm sẽ hoa có chế thơ đam còn đây nó có thơ đam lúc bài nó nó xài thơ đam lúc bài lên đây nó lấy nói điều đặt xe thơ đam lại thơ đam lại cái เาียสีหายมาบึ่งกัยนะกัน่ะเนาะก็หายก็ดำลงไปแบบนี้เนาะอ่ะาแซลใสแหน่อยเลี้ยวเตนะ๋เนาะเลี้ยวเตไปมากสิประมาณน,นี้นะพี่อนเะนาก็ใส่น้ำลงไปเลยค้นก่อนด้วยเติมก่น ใส่นครไีมันลงไปประมาณนี้เนาะใส่ประมาณนี่นนฟิลมัก็กจะได้ประมาณนี้นะพี่นนองอ่า อันนี้เนะเาะฮขก็ใส่ฮู้จับลงไปเลยน่าจ,จะใส่ลงไปแ่แบบนี้ล้วเนาะแล้วฮะก็เอาเขาตัวเย็นลเลยมน้งมันแข็งะฮะก็เอามากิน มีสามีพี่น้องอือฮึยมีเนาะแล้วก็เขาตัวยิ้มเนมีนน่ย้ะพี่น้องส่วนมะขามที่เห็ดคือกันเนาะมะาขามที่เห็ดคือกันเดอ้อเดี๋ยวก็เอามะกะขามมาใส่ด้วยกน กระปุกมาเช็ดจมูกอ่ะรกระปุกจะคือการน้องหอ,อกกตักอันอันนี้กระปดนี่ใส่ลงไปเลยเนาะใส่ทางนี้ใส่หน่อยไล่ๆแล้ก็ใส่ลงไปเราใส่ประมาณนี้ใส่ลงไป ฟิมพ์ควายก็มีแต่สองอันแล้ะพี่น้องแล้วส่วนที่เหลือพอใสิใส่อัน,อ,นอ,อันันเอาใส่ถุงหรือว่าใส่ถุงหรือว่าใส่อันแก้่ใส่ยังก็ได้เด้อพี่น้องแล้วก็เอาไม้เอามือจับลงไปมาซื้อฟิม์มาแต่สองอันว่าบา้านเราคนไกลก็กไปซื้อมาเติมเนาะ <laughs> ที่ะมานนี้นะ้วพี่น้องเฮาาคใส่นามอันนี้ลงไปคือกันนะใส่เห็นมันบดตองหามันหล่นด้วยซ้ำมือจับได้พระ่าเขาสิญตมือจับลงไปอนะีกี่ะมานนี้นะ้วพี่น้องมีกชิเนียว ยันไงเพราะว่ามันเป็นใส้นอะไรเพราะม่ณนี้น้พี่น้องแล้ก็ได้ไอติมกินแล้วแส่ลงไปอีกจักหน่อยก็ใส่มือจับลงไปนะ จ uh, ามนกะบอดีแม่ด้เลยโอ้เดกรอนเอาปล่ะจะใส่ไม่จับลงไปอืมอั้กินง uh, ่ายนะ เรียบร้อยพี่น้องเลาก็ไปใส่แซ่นำแซ่สองผิดเลยนะพี่น้องเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันตอนมันแข็งนะพี่น้องเนาะขอคือสีแซ่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งตอนมันแข็งนะพี่น้องแล้วแล้วทุกคนแข็งเรียบร้อยแล้วไหมพี่น้อง,อองผ่านมาคืนหนึ่งเนาะแข็ง เดี๋ยวว่าจะลองแก,ก้ก่อนจแกเอานมาใส่นนนค,ค,ออคนร่องก่อนผมม่แมแก้วงาก็สิลสเอาเป็นแบบแดงยังประเทศแดงเนี่ยอ,อ่องว้าแล้วก โขนี่มากโะโขเนาะประมาณน,นี้เฮ้มาเบิ่งตัวดำตัวดำไอติ่มไอติ่มตัวดำ จะกระจาย23คลิปเพื่อไอติมไอเจสีไอติมเข้ากันที่ประมาณนี้นะพี่น้องใดรอยากไปเห็ุกินกะลองบึงทำคนได้มากเนาะกาฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามจ่องโคเปก็เป็นใจนน้องสำหรับคลิปนี้กะมีสังนรณเนาะ ได้ว่าสบายดี bye.